สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่คือ Biz Live นะคะ พบกันวันนี้ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ช่วงเวลาของ Biz Live วันนี้พบกับคุณขุนทองลอเสรีวันนี้เช่นเคย และจิรัติกรจารุเกษตรวิทย์ค่ะ
วันนี้ก็ เป็นวันแรกที่เขาโอนโอนเงินเราชนะ
ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหม
ค่ะ
เอ๊ะแต่ว่าเราไปดูตอนนี้ยังไม่ค่อยเห็นป้ายเราชนะนะตามร้านใช่ไหมมันต้องมีไหม
ค่ะ มันก็ควรจะต้องมีนะคะ
หรือว่าใช้รวมกัน
เพราะบางคนเขาก็ลงทะเบียนไปแล้วเหมือนกัน หมายถึงการให้บริการของเขาอะค่ะ
เออเขาเขาไม่รู้นะใช่ไหม
ค่ะ คือต้องเอามาติดเลยให้มันเห็นเหมือนคนละครึ่งเลยอะค่ะ
จะเห็นแต่ป้าย
มองเห็นแต่ไกลเลยค่ะ
จะเห็นแต่ป้ายคนละครึ่ง
คือมาติดไว้เพื่อให้คนคุ้นๆว่าอ๋อ
ครับ
ร้านนี้มี ร้านนี้มี อย่างเงี้ย ต้องใช้วิธีนั้น
วันนี้ก็แอปล่มนะเพราะว่าเป็นวันแรก
ค่ะ
ที่เขาโอนเงินให้
เออ
รู้สึกจะ สองพัน ใช่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวจิลองเข้าดูนะ
เพราะว่า
ล่าสุดยังล่มอยู่ไหม
มันจะต้องมีการตกเบิกที่เขาจ่ายจ่ายหมายความว่า กำหนดจ่ายเนี่ยล่วงหน้าแล้วงวดแรกแต่ว่ามันอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวของการ
ค่ะ ค่ะ
ตรวจสอบยืนยันสิทธิ์อะไรแบบนี้ก็เลยจ่าย
อืม
สองพัน นะครับ คนก็เลยแห่กันไปความจริงก็
ค่ะ
ถ้าไม่รีบร้อนนี่เงินก้อนนี้ก็จะอยู่ในแอปไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
ค่ะ
นะครับ
ส่วนใหญ่รีบ
ส่วนใหญ่รีบใช่ครับเมื่อกี้เราคุยกันเอ๊ะมีเวลาเออแต่เขาบอกว่าคุณจิบอกเอ๊ะบางคนก็รีบนะจะต้องใช้นี่ก็ช่วง
<laughs> ค่ะ ค่ะ โฆษณา ค่ะ
นี่ก็ช่วงปลายเดือนแล้วนะ
ใช่
นะครับก็ต้องรีบใช้อันนี้เข้าใจ
ค่ะ พอดีว่าลงทุนวันที่
นะครับ
สิบหก ไปเยอะ
<laughs>
<laughs> เลยมีความจำเป็นว่าจะต้องใช้อะค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยวันนี้กลายเป็นว่าคำชี้แจงคือว่า เอ่อ ระบบมันมีความหน่วง
ครับ
ก็เลยทำให้เกิดการ เกิดการแบบแอปล่ม เมื่อสักครู่จิก็เลยลองเข้าเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้ได้กับเขาไง
<laughs> ครับ
แต่ว่าอยากจะรู้ว่าถ้าลองเข้าไปในแอปเป๋าตัง แอปเป๋าตังจะบอกอะไรเรา เขาก็บอกว่าขออภัยค่ะ ไม่สามารถทำรายการได้ขณะนี้ กรุณาลองใหม่อีกครั้งภายหลัง มันก็จะเป็นคล้ายๆแบบเนี้ยค่ะ นะคะ ก็คือ
คือเข้าคนคนเข้าไปพร้อมๆอันนี้มันนี่มันสิบ สิบล้านคนได้มั้งสิบสิบเผลอๆจะเกินนะ
อืม
สิบกว่าล้านคนนะครับวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะเกิน
อันนี้ก็ต้องต้องใจใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับก็ต้อง
ค่ะ
รอนะครับอันไหนจะไม่รีบร้อนก็รอพรุ่งนี้มะรืนนี้มาเรื่องนี้นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของการมาตรการเยียวยาเขาเรียกอะไรประชาชน
ค่ะ ค่ะ
ภาคครัวเรือนนะครับอันนี้มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งก็ยังเป็นปัญหาคาราคาซังอยู่นะครับกลุ่ม
อืม
เอส เอ็ม อี
อ๋อ
นะครับตั้งแต่การระบาดระลอกแรก
ค่ะ
นะครับเมื่อเมื่อต้นปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี เรื่องการท่องเที่ยวอะไรเนี่ยที่เขาบอกว่าเข้าไม่ถึงซอฟท์โลนที่แบงก์ชาติ ออกมาให้นะครับท้าความนิดนึงตอนตอนตอนรอบแรกนั่นก็ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ ให้ซอฟต์โลน
ค่ะ
นะครับเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนะครับมีวงเงินทั้งหมด ห้าแสนล้านบาทนะครับอันนี้ออกออกเป็น พระราชกำหนดเลยนะ
ค่ะ
นะครับตอนนั้นเข้าใจว่าดอกเบี้ยจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแล้วก็ให้พวกแบงก์พาณิชย์เนี่ยนะครับไปกู้เพื่อจะมาปล่อยต่อ
อืม
ให้กับลูกค้าของตัวเอง
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ได้ส่วนต่างไปสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือ
ค่ะ
ซอฟต์โลนปรากฏว่ามันก็มีปัญหานะว่า คนเข้าไม่ถึงนะครับใช้ยากแบงก์ก็จะมี
อืม
มีเงื่อนไขเยอะ นะครับปรากฏว่าจนถึงขณะนี้วงเงินที่ตั้งไว้ห้าแสนล้านเนี่ยปล่อยไปแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย กว่าล้านเอง
อืม
นะครับน้อยมาก
เข้าไม่ถึงด้วยเหตุผลอะไรนะคะพี่ขุน ที่ว่าเข้าไม่ถึงอะค่ะ
ก็ หนึ่งมันก็โอเคว่ารู้สึกว่าจะมีเงื่อนไขแรกคือต้องเป็นลูก
อ๋อ
ลูกลูกค้าเดิม
ถ้าอย่างนั้นอาจจะต้องปรับเงื่อนไขอะไรต่ออะไรด้วยไหมคะอืม
ของแบงก์ ใช่ใช่ลูกต้องต้องต้องเป็นลูกหนี้เดิม ของแบงก์
ค่ะ
นะครับบางคนนี่ไม่ไม่เคยใช้บริการแบงก์ก็อาจจะมีนะ เอส เอ็ม อี หรือว่าไม่เคยเลยแต่ว่าพอมาเจอปัญหา ตอนโควิดเนี่ย
ค่ะ
มีปัญหาสภาพคล่องนะครับก็มีความจำเป็นจะต้องใช้เงิน
ค่ะ
ทีนี้จะไปขอกู้แบงก์ก็ไม่ได้แล้วคุณไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกค้าเรา
ค่ะ
นะครับอันนี้อันนี้ก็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 เข้าใจได้นะครับไม่มีเล็กคง record อะไรเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้มีผู้ไป
ค่ะ อืม
ขอกู้ทั้งทั้งสิ้นแค่เป็นหลักหมื่นเองนะเจ็ดหมื่นเมื่อกี้เราพูดถึงวงเงินใช่ไหม
อืมค่ะ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยล้านบาทจากวงเงินห้าแสนล้านถ้าเป็นจำนวนผู้กู้เนี่ยก็คือ เจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อย คน เท่านั้นเองนะครับ เอส เอ็ม อี เมืองไทยก็น่าจะมีเป็นเป็นหลักล้าน
อืม
นะครับ
คน เอ่อ บรรดาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในช่วงเวลาที่ผ่านมาจากปีที่แล้วมาถึงปีนี้คือต้องบอกว่าหืดขึ้นคอเหมือนกันนะคะ กว่าที่จะแบบว่านำพาเอาธุรกิจตัวเอง
ใช่ใช่
เพื่อไม่ให้ล่ม ล้มหายตายจากไปเนี่ยนะคะ
ครับแล้วก็กำหนด เงื่อนไขเดิมเนี่ยก็กำหนดระยะเวลาปล่อยกู้แค่สองปี
ค่ะ
นะครับอันนี้อันนี้มันก็ปีหนึ่งแล้วนะ
อืม
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เรื่องดอกเบี้ยนี่ก็เป็นเงื่อนไขนะครับคือแบงก์ที่จะเอาซอฟต์โลนก้อนนี้ไปใช้เนี่ยจะคิดดอกได้ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
ก็กำไร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเรียกว่ากำไรเลยส่วนต่างด้วย ส่วนต่าง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องมีค่าค่าบริหารจัดการนะครับแบงก์ก็คงอาจจะเห็นว่ามันน้อย
อืม
นะครับมันน้อย นะครับแล้วก็ในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยปล่อยไปก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่า ความเสี่ยงมันจะเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับคนกู้กู้ไปก็ไม่รู้จะทำอะไร <laughs> นะครับกู้ไปจ่ายเงินดงกู้ไปจ่ายเงินเดือนอะไรเนี่ย
เออ หรือว่าอาจจะเป็นไปได้ว่า
นะครับ
คนกู้เองก็ยังคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดยังไม่ได้จะไปขยับขยายไปทำอะไร ธุรกิจมันยังไม่ได้อะไรมาก ประคับประคองตัวเองไปก่อน
ใช่ใช่
ก่อนที่จะไปกู้อย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ คือยังยังยังไม่อยากเป็นหนี้เพราะมันเป็นหนี้ กู้ไปแล้วไม่รู้จะไปทำอะไร <coughs> นะครับอันนี้มันก็เป็นเป็น เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ที่เราพูดกันว่าโอเค เอส เอ็ม อี เนี่ยเราจะได้ยินข่าวเป็นระยะระยะนะว่า เอส เอ็ม อี ก็จะ เอ่อเอ่อหมายความว่าจะเรียกว่าร้องทุกข์แล้วกัน <laughs> เข้าใจคำว่าร้องทุกข์
อืม
<laughs> นะครับว่าตัวเองเข้าไม่ถึง
ค่ะ
นะครับไม่ได้รับความช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ที่อยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวพวกโรงแรมอย่างเนี้ยนะครับโรงแรม
อืม
<coughs> นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยกำลังกำลังมีการทำกฎหมายใหม่
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะ ปลดล็อก ปลดล็อกในเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับประกอบกับเกิดการระบาดของโควิด ระลอกใหม่ <coughs> นะครับกฎหมายเดิมเนี่ยกำหนดระยะเวลาปล่อยซอฟต์โลนไว้แค่สองปี
ค่ะ
อันนี้มันผ่านไปปีนึงแล้วนี่มันเข้ามาสองเดือนแล้ว
อืม ได้แค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
นะก็คือว่าสอง สองปีนี่มันมันเอาไม่อยู่ไหวแล้วลอกใหม่นี่เราก็ไม่รู้ว่าโอเคว่าตอนนี้มันก็ดีขึ้นแต่ว่ามันจะ ส่งผลไปอีกนานแค่ไหนมันจะมีระลอกสามอะไรไม่ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลย
อืม ค่ะ
<coughs> ถือโอกาสนี้เนี่ยก็ ทำกฎหมายใหม่ก็จะเป็นร่าง พระราชกำหนดสินเชื่อ <coughs> ดอกเบี้ยต่ำหรือว่าเราเราเรียกง่ายๆว่าพรกซอฟต์โลน ฉบับใหม่ นะครับอันนี้ก็จะมีการปลดล็อกเงื่อนไขที่เป็นอุปสรรคในการช่วยเหลือธุรกิจท่องเที่ยว และผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับที่ประสบปัญหาจากวิกฤตโควิดให้เข้าถึง แหล่งเงินทุน ดอกเบี้ยต่ำได้
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะมีการขยาย หลักๆขยายระยะเวลาจากเดิมที่สองปีก็จะเป็น <coughs> เป็นห้าปี นะครับ แล้วก็จะยกเลิกไอ้เงื่อนไขที่บอกว่า ต้องเป็นลูกค้า ของธนาคารอยู่แล้ว
อืม
ถึงจะไปใช้ซอฟต์โลนนี้ได้อันนี้เปิดกว้าง <coughs> นะครับคือ <coughs> คุณจะเป็นลูกค้าแบงก์ไหนก็ได้ นะครับหรือจะไม่เคยกู้แบงก์เลยก็ได้ไม่เคยกู้แบงก์กอก็ได้แต่ก็สามารถที่จะไปขอ ซอฟต์โลน
ค่ะ
จากแบงก์กอได้ <coughs> นะครับอันนี้ก็จะเปิดกว้างมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สุดท้ายก็ขึ้นอยู่ที่แบงก์นะ <coughs> ว่าแบงก์จะให้หรือเปล่าก็คือ
ว่าจะแบงค์ให้ไหม
ก่อนหน้านี้แบงก์อาจจะอ้างก็ได้ว่าเออกฎหมายก็ไม่ให้คุณไม่ใช่ลูกค้าผมอะไรเนี่ยแต่ตอนนี้กฎหมายเปิดกว้างแล้วนะครับแต่กฎหมายไม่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 ไปไปไปบังคับแบงก์ไม่ได้
อืม ค่ะ อืม
นะครับว่าเออถ้ามีนายกนายขอเข้ามาเนี่ยคุณจะต้องให้กู้อันนี้อันนี้อยู่ที่แบงก์ประเมิน
ค่ะ
แบงก์ประเมินนะครับอีกการหนึ่งก็คือเรื่องดอกเบี้ย นะครับจากเดิมที่ กำหนดดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นอัตราดอกเบี้ยใหม่นะครับเป็นอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับดอกเบี้ยสูงขึ้น <coughs> นะครับเขาก็อ้างว่าเนื่องจากว่าลูกหนี้มีหลากหลายกลุ่มนะครับแต่ละกลุ่ม ก็มีความเสี่ยงต่างกัน นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยกำหนดนะครับว่ากำหนดอัตราดอกเบี้ยที่ <coughs> ให้มันมีมีช่องให้มันขยับขยาย
อืม
รายขึ้นคือ เอ่อเอ่อไม่ ไม่เกินห้านะครับขยับขึ้นมา
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ นะครับพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าพูดภาษาเราเนี่ยเอาเอาเอากันตามความเป็นจริงในทางปฏิบัติก็คือว่าเออเป็น เป็นเป็นเป็นจูงใจแบงก์
อืม
ว่ามันคุ้มไหมที่จะปล่อย <laughs> คือ สองเปอร์เซ็นต์ ดูแล้วมันไม่คุ้ม
ค่ะ
นะครับไม่คุ้มอาจจะไม่คุ้มกับเรื่องต้นทุน นะครับไม่คุ้มกับเรื่องเอ่อความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น
การบริหารจัดการอะไรของเขาที่เขามีค่าใช้จ่ายอะไรของเขาอีกเนาะค่ะ
เออ อันนี้บางคนก็จะบอกว่าแบงก์งก <laughs> แบงก์ไม่แบงก์ไม่ช่วย
ออ้าว <laughs>
<laughs> ถูกไหมเออแบงก์จะเอาดอกเบี้ยแพงๆเออถูกไหม
ค่ะ อืม
แต่ว่าโอเคก็ก็เป็น มันก็เป็น ความเป็นจริง
ค่ะ
ความเป็นจริงในทางธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นก็จะ
ค่ะ
<coughs> ขยับขึ้น อีกการหนึ่งก็คือเรื่อง การชดเชย ความเสียหายให้กับธนาคาร กรณีที่เป็น หนี้เสียนะครับสมมุติว่าแบงก์กปล่อยไปแล้วล่ะโอเคตามเงื่อนไขนี่แหละปล่อยให้กับ เอส เอ็ม อี เนี่ย ทีนี้ถ้าเกิดมันเป็นหนี้เสียเนี่ย นะครับกฎหมายเดิมที่ใช้กันอยู่ตอนนี้เขาก็ชดเชยให้นะแต่รู้สึกว่าวิธีคำนวณหรือว่า อัตราส่วนที่จะชดเชยหนี้เสียที่เกิดขึ้นจากการปล่อยกู้
ค่ะ
ซอฟต์โลนตามนโยบายรัฐบาลเนี่ยรู้สึกมันจะประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอง
อืม
นะครับก็คือหมายว่ารัฐช่วยรับความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะมีการขยับขึ้นเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือรับประกันรัฐบาล รับประกันมากขึ้น
ค่ะ
นะครับในกรณีที่เป็น เป็นหนี้เสียเนี่ยนะครับตามไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับรัฐก็จะช่วยจ่ายให้
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็น่าจะทำให้ แบงก์สบายใจขึ้นไหม <laughs> สบายใจขึ้นนะครับก็คือว่าดอกก็ได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็
ค่ะ
ระยะเวลาในการปล่อยก็นานขึ้นนะครับ วงเงินอัตราส่วนที่รัฐจะรับประกันความเสียหายจะเข้ามาช่วยอุ้มพูดง่ายๆจะมาเข้ามาช่วยอุ้มเนี่ย
อืม
ก็เพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ วงเงินสินเชื่อที่เสียหายเนี่ยถ้าเกิดเป็นหนี้เสียเนี่ยปล่อยไปล้านหนึ่งถ้าเป็นหนี้เสีย รัฐก็จะเข้ามาช่วยสักประมาณ แปดแสน
ค่ะ
อันนี้ยกยกยกตัวอย่างให้ให้ดูง่ายๆนะครับอันนี้ก็เป็น เงื่อนไขหลักๆที่บอกว่าจะเข้ามา ปลดล็อก
อืม
นะครับ ให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี เรื่องการท่องเที่ยวนะครับ สามารถที่จะเข้าถึง เข้าถึงซอฟต์โลนได้มากขึ้น
ค่ะ
นะครับ คือเงินมีนะครับ แต่ว่าเข้าไม่ถึงหรือคนคนที่คนที่มีความจำเป็นต้องใช้เงินกู้ก้อนนี้เข้าไม่ถึงด้วยเงื่อนไขต่างๆนะครับ
ค่ะ
ก็เลยไปไปไปปลดล็อกนะครับ ตอนนี้ก็กฎหมายก็ยังอยู่เข้าใจว่าใกล้จะเสร็จแล้วนะ อันนี้เห็นเห็นเห็นเป็นข่าวมานานแล้วล่ะ ก็อยู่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 ระหว่างการจัดทำนะครับ ทีนี้พอมันเป็นพรกเนี่ยพรกคือพระราชกำหนดใช่ไหมกฎหมายของฝ่ายบริหารที่ออกในยามที่มีความจำเป็นเร่งด่วน นะครับ ไม่ต้องผ่านสภา
อืม
นะครับ ไปผ่านสภาทีหลังได้นะครับ
ค่ะ
ก็ก็เป็นความเร่งด่วน นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของพรกซอฟต์โลนใหม่
อืม
นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นขึ้นอยู่กับแบงค์นะ ว่าเขาจะปล่อยไหม
คือเขาก็ต้องดูด้วยว่าเขาเองจะได้รับผลกระทบมากหรือน้อยด้วย เกิดสมมุติมีคนเขาสามารถ
ใช่ใช่
เขาสามารถปล่อยให้ได้มาก
อืม
แต่เดี๋ยวถ้ามันมีปัญหาผลกระทบตามต่อมา ท้ายที่สุดมันจะตกอยู่กับแบงก์เองนี่แหละค่ะ
ถูกถูกถูกถึงแม้ว่ารัฐ
นะคะ
รัฐจะบอกว่า จะชดเชยความเสียหายฮะแต่บางทีมันก็
อืม
มันก็ยุ่งยากเนาะเกิดเกิดเป็นหนี้เสียเกิดเป็นเกิดเป็นอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ อืม มันเกิดการผูกพันไปแล้วนะกับทางผู้ประกอบการ
นะครับ แต่ว่าเงื่อนไขใหม่นี่มันมันมันจูงใจมากขึ้นไงอย่างที่บอกจูงใจทั้งเรื่องอัตราดอกเบี้ย ที่อาจจะทำให้แบงค์ได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าความเสี่ยงนะครับ
อืม
แล้วก็เงื่อนไขการการรับประกันค่าชดเชย แล้วก็ระยะเวลา ในการปล่อยที่
ค่ะ
นานขึ้นนะครับ แต่นี่ก็ขึ้นอยู่กับแบงค์
อือฮึ
นะครับ แบงก์ก็อาจจะมองว่าเป็นไปได้ไหมอาจจะได้แบบลูกค้ารายใหม่ ซึ่งไม่เคย ไม่เคยมากู้กับแบงก์แต่อันนี้เข้ามาตามช่องทางของซอฟต์โลน
ค่ะ
นะครับ และดูแล้วโควิดมันก็กำลังกำลังดีขึ้นนะครับ แล้วถ้ามันดีขึ้นแล้วเนี่ยหลังจากนี้เศรษฐกิจก็น่าจะจะฟื้นตัวเร็ว
อืม
นะครับ เราก็รีบไปหาลูกค้ากลุ่มใหม่
ค่ะ
ดีไหมเอออันนี้เป็นการมองโลกในแง่ดี
เออ
ไปคิดแทนแบงก์
คิดแทนเขาด้วยก็ <chuckles> เออ ที่แบงก์เองก็จะได้อยากมีลูกค้า เอส เอ็ม อี ก็จะได้มีเงินทุนไปหมุนเวียนขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเขา
เออ ใช่ใช่
แต่ว่าจริงๆ
แต่ว่าในในความเป็นจริงแบงก์เองก็ไม่อยากจะปล่อยอะไรทั้งสิ้นตอนนี้
ค่ะ <laughs> เอาจริง แต่จริงๆ แล้วภาครัฐเองก็ต้องขยับไปช่วย เอส เอ็ม อี ด้วยนะคะ ได้เงินไปเสร็จแล้วแล้วทำยังไง ถ้าหากว่ามันอยู่
ก็ต้องมีใช่ใช่ใช่
อ่าใช่ไหมคะ แล้ว แล้วจะยังไงกันต่อ ได้เงินไป เออ เศรษฐกิจมันจะช่วยมาเกื้อหนุนทำให้ เอส เอ็ม อี สามารถเดินหน้าต่อไปได้ไหม แม้จะมีเงินทุนขยับเข้ามาช่วยก็ตาม
คือไอ้เรื่องไอ้เรื่องซอฟต์โลนให้ เอส เอ็มอี
อืม
เนี่ยมันเป็นคล้ายๆแบบว่าช่วยเฉพาะหน้าเนี่ย
ค่ะ
ในยามที่การทำมาค้าขายไปปกติใช่ไหม
อืม
ก็อัดฉีดเงิน
ค่ะ
เข้าไปพอ พอเยียวยาชั่วคราว
อืม
<coughs> นะครับแต่ว่าพอได้เงินพอบรรเทาไปแล้วเนี่ยก็ต้องอันนี้แต่แต่ทีนี้ก็จะขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจรวมแหละแต่มันก็จะขึ้นอยู่กับว่าโอเค
ค่ะ
จะเริ่ม เขาเรียกอะไรคลายล็อกล็อกดาวน์ที่เมื่อไหร่ตอนนี้เขาก็เริ่มเริ่มคลายแล้วนะ
อืม ค่ะ
นะครับได้ข่าวว่าวันจันทร์หน้ามีประชุมสบคชุด
ใช่ค่ะ สบคก็จะคุยกัน
<coughs> ชุดใหญ่ก็อาจจะมีการเนี่ย
กิจกรรมกิจการอะไรค่ะ
ผ่อนคลายเรื่องธุรกิจผับบาร์รายการดื่ม <coughs> ในร้านอาหาร
อืม
นะครับ คือถ้ารัฐจะช่วยต่อไปคือทำอย่างไรให้ให้ให้ สภาวะ ธุรกิจมันกลับมาเป็น ปกติโดยเร็วนะครับนั่นก็เป็นเรื่องของ
ค่ะ
<coughs> การการการปลดล็อก การเข้าถึงซอฟต์แวร์ด้วยการออก
ค่ะ
กฎหมายใหม่นะครับที่จะทำให้เงื่อนไขการเข้าถึงซอฟต์แวร์ของ S เอ่อ <laughs> ซอฟต์โลนไม่ใช่ซอฟต์แวร์ นะครับของ เอส
ค่ะ
เอ็ม อี ผ่อนคลายมากขึ้น <coughs> นะครับพร้อมๆกันนั้นก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจคุณจีเคยได้ยินไหมช่วงนี้เขาจะพูดถึงโครงการแช่แข็งหนี้ห้าปี
อืม อืม เหรอคะ
หรือว่าโกดังโกดังพักหนี้
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นมาตรการที่เข้าใจว่าสมาคมธนาคารไทยกับ แบงก์ชาติเนี่ย
ค่ะ
กำลัง กำลังคุยกันอยู่ นะครับ วิธีการหลักการก็คือว่าเออ อันนี้เป้าหมายก็คืออยู่ที่พวกธุรกิจท่องเที่ยวอ่ะพวกโรงแรมซึ่งต้องปิดไปเป็นปีปีกว่า
พวกภาคการ การบริการอะไรพวกนั้นด้วยอย่างนั้นคะ
อ่าไม่มีรายได้
อืม
นะครับแช่แข็งก็คือว่าคุณก็โอน โอนทรัพย์สินเนี่ยโอนโรงแรมโอนอะไรเนี่ยให้ไปเป็น ของแบงก์เขาเรียกว่า ตีโอน
อืม
ตีโอนนะครับเป็นระยะเวลาห้าปี
ค่ะ
นะครับในระหว่างห้าปีเนี่ย แบงก์ก็จะต้อง หยุด เรียกเงินต้น
อืม
ดอกเบี้ย
ค่ะ
จากจากจากลูกหนี้นะครับคุณก็เอาเอาเอาทรัพย์สินไปไว้แต่ว่าทรัพย์สินนี้ยังไม่ได้เป็นของคุณ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขอยู่ว่าลูกหนี้เนี่ย ที่เขาตีโอนไปเนี่ยถ้าเขามีกำลังเมื่อไหร่เนี่ยเขาต้องสามารถ ซื้อคืนได้
อืม
ในราคาที่เท่ากับตอนที่เขาตีโอนให้คุณนะครับไม่ใช่คุณไปเอากำไร
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ไปเอาเอากำไรเขาทีหลัง
ค่ะ
<coughs> นะครับแล้วก็ในระหว่างนี้ถ้าสมมุติว่า ลูกหนี้เขาจะดำเนินกิจการต่อไปเนี่ยแต่เขายังไม่มีกำลังพอที่จะมามาซื้อคืนเนี่ย <coughs> เขาก็จะเช่า
อืม
เช่าจากแบงก์ก็ได้
ค่ะ
<coughs> คุณก็ <coughs> คุณจะคิดค่าเช่า
หมายถึงเช่าสินทรัพย์ของตัวเองนั้นอา
อ่าที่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 
เอาไปไว้กับแบงก์นะพอดีโอนไป
ตีโอน นะครับนะครับที่เรียกว่า แช่แข็ง <laughs> คือแช่แข็งหนี้ทั้งต้นทั้งดอก
ค่ะ
นะครับโดยที่เอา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 สินทรัพย์ตัวโรงแรมเนี่ย
นั่นแสดงว่าตอนนี้ ค่ะ
หรือเรียกว่าหลักทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยเอาไปเก็บไว้ในโกดัง
เออ ค่ะ อืม
<laughs> ของแบงก์
แต่เหมือนต้องทำความเข้าใจกันให้ดี <chuckles> เหมือนกันใช่ไหมคะ ต้องออกแบบ
เออเออ
หมายถึงว่าธนาคารแห่งประเทศไทยกับสมาคมธนาคารไทยต้องออกแบบยังไงเพื่อที่จะให้เขาสามารถไปได้
ใช่ใช่ใช่ อ่า
อา
ครับอันนี้ก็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 จะช่วยให้ <coughs> พวก เอส เอ็ม อีที่เป็นทำธุรกิจโรงแรมอะไรเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
คุณก็ยังรักษา รักษากิจการไว้ได้นะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะโอนไปให้แบงก์มันก็เป็นระยะเวลาชั่วคราว
อืม
นะครับ เพราะบางคนนี่กว่าจะสร้างธุรกิจมาได้นี่ก็ใช้เวลานานใช่ไหมอยู่ๆแบบเออจะต้องมาขายให้แบงก์เนี่ยนะครับมันก็เป็นเป็นเป็นความสูญเสียมันเป็นอะไรแบบนี้
ใช่ ค่ะ อืม
นะครับ ก็โอนออกไปก่อนชั่วคราวนะครับ มีเงินเมื่อไหร่ก็มามาซื้อคืน
คืน
นะครับ ในขณะเดียวกัน <coughs> ตรงนี้สำหรับแบงก์เนี่ยมันก็จะเป็นอะไร เขาจะเรียกว่ามันมันไม่ใช่หนี้เสียนะครับ แต่ว่ามันเป็นเขาเรียกอะไร มันเป็นสินทรัพย์ของธนาคาร
อืม
นะครับ ทีนี้พอมันมันไม่เป็นหนี้เสียเนี่ย ก็ไม่ต้องตั้งสำรอง ตัวตั้งสำรองเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ว่าในทางบัญชีมันก็จะเป็นค่าใช้จ่าย
ค่ะ
นะครับ มันจะเป็นค่าใช้จ่าย ซึ่งจะกระทบต่อผลกำไร พอใช้วิธีนี้ทรัพย์สินที่โอนไป โอเค เจ้าของกิจการก็ยังเป็นลูกหนี้อยู่นั่นแหละนะครับ
เหมือนไปเป็นหลักประกันไว้ให้ อืม ค่ะ
แต่ในทางบัญชีเขาอาจจะไปเรียกว่าเป็นทรัพย์สิน ทรัพย์สินที่กำลังจะไปพัฒนาให้เกิดรายได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม ค่ะ
เอ็น พี เอ
อืม
ไม่ใช่ เอ็น พีแอล
ไม่ใช่พี แอล เอ็น พีแอล
เออไม่ไม่ไม่ใช่ เอ็น พี แอล นะครับ อันนี้มันก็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 เป็นเป็นหลักคิดเป็นหลักการกว้างๆในเรื่องของเอ่อโครงการแช่แข็งหนี้ นะครับ หรือว่าโกดังเก็บหนี้
ค่ะ
นะครับ ซึ่งมันก็ต้องแก้กฎหมายอยู่เรื่องสองเรื่องนะครับ พวกกฎหมายการโอน เวลา เวลาโอนทรัพย์สินไปให้ใครก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ต้องมีเสียเสียภาษีถูกไหมหรือค่าธรรมเนียมการโอน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ซึ่งแบงก์ก็จะต้องเป็นคนจ่ายโดยปกติ
อืม
นะครับ ก็จะต้องมีการยกเว้นยกเว้นตรงนี้นะครับ เพราะอันนี้มันเป็นมาตรการมาตรการซึ่งออกมาใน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 สถานการณ์พิเศษ
ค่ะ
นะครับ รวมทั้งเรื่องของ ภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับ ภาษีเงินได้ อันนี้ก็อาจจะอาจจะต้องยกเว้น
อืม
ให้เขานะครับ อันนี้เขาจะเข้าใจว่าก็ทำทำทำควบคู่ไปนะครับ กับเรื่องที่เราคุยกันเมื่อกี้เรื่องพรกซอฟต์โลนใหม่กับ
ค่ะ
โครงการแช่แข็งแช่แข็งหนี้ห้าปี
อืม
นะครับ แช่แข็งหนี้ห้าปี
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการมาตรการเยียวยาเรื่องหนี้ของธุรกิจ เอส เอ็ม อี โดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ในกิจการ ท่องเที่ยวนะครับ ช่วงนี้มันก็จะมีข่าว มันก็มีข่าวมานานแล้วนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยว่ามันก็จะมีพวกต่างชาติ หรือแม้กระทั่งมหาเศรษฐีไทยธุรกิจไทยที่แบบเงินมีเงินเย็น
ค่ะ
มีเงินเยอะจะไปตั้งกองทุน
อืม
ซื้อโรงแรม
ค่ะ
ที่อยู่ในทำเลดีๆนะครับพวกโรงแรมมันจะมีโรงแรมเปิดใหม่ไม่เยอะแห่งหรอกริมแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรแบบนี้นะ
แล้วยังไงต่อ ค่ะ
นะครับซึ่งหลังๆทำเลแบบนั้นก็ไม่มีแล้วนะครับ
เขาก็จะไปซื้อ
เอ่อเพราะว่ามันไม่มีเลยทำเลแบบนั้นน่ะ
ค่ะ
ทีนี้ยามปกติถ้าไปซื้อเขาก็ไม่ขาย
อืม
ถูกไหมคือขายขายในราคาแพง
ค่ะแพง
เออแต่ถ้ายามนี้แบบโอ้โควิดไม่รู้จะจบเมื่อไหร่นะครับถ้า
ปีหน้าจะมาอีกหรือเปล่ายังไม่รู้
อ่า ถ้าเป็นโรงแรมที่เพิ่งสร้างเพิ่งเสร็จนะครับไปกู้เงินมาสร้างเนี่ย
ค่ะ
ดอกเบี้ยมันก็เดินทุกวัน
อืม
นะครับอันนี้ก็มันเป็นเป็นโอกาสของพวกกองทุนเหล่านี้นะครับเหมือนเมื่อตอนปี สี่สิบ นะที่เขาเรียกว่ากองทุนอีแล้ง <laughs> นะครับ
<laughs> ก็มีอะไร เห็นภาพเลย
<laughs> กองทุนอีแล้ง
<chuckles> ค่ะ
ก็คือมารอรับซื้อ
เออ
นะครับมารอรับซื้อถ้าเจ้าของรายใดมีเงินเย็น
อันไหนจะตายจะเข้าไปทันที <chuckles>
ไม่เดือดร้อน เออคือคือพวกที่ไม่เดือดร้อนก็ก็ก็
ค่ะ เข้าไปซื้อ
เออไม่ไม่ก็เขาเขาไม่ขายเขาไม่เดือดร้อน
เราจะได้ละ ค่ะ ค่ะ
นะครับเหมือนอย่างที่ภูเก็ตอ่ะ
ค่ะ
ก็เคยมีข่าวข่าวมันก็จะมีกลุ่มกลุ่มพวกทุนดั้งเดิมในภูเก็ตธุรกิจดั้งเดิม
เออ อืม
นะครับพวกรวยมาก่อนแล้วก็มาทำโรงแรม
ค่ะ เออ
พวกนี้ไม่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 เดือดร้อนโอเคนะครับอาจจะแบบลดลดค่าจ้างลดอะไรลงบ้างก็จะมีกลุ่มที่มาจากข้างนอกต่างชาติบ้างอะไรเนี่ยนะครับกู้เงินไปทำโรงแรม
ไม่เดือดร้อน อืม
พวกนี้ก็จะเดือดร้อน
ค่ะ
นะครับมันก็จะมีความเห็นแตกกันทั้งสองฝ่ายว่าจะเปิดเกาะดีไหมตอนนั้นนะ
อืม
หรือต้องปิดไว้ก่อนอะไรเนี่ย
ค่ะค่ะ
นะครับพวกกลุ่มที่เป็นกลุ่มคนภูเก็ตเศรษฐีภูเก็ตก็บอกว่าอย่าเพิ่งเปิดเลย
อืม
นะครับรอให้มันจะชัวร์ก่อน <laughs> พวกนี้ก็จะหวังว่าไอ้กลุ่มที่มันรอไม่ได้เนี่ยจะต้องขาย
เออ
เดือดร้อน
<chuckles> แหม ใจร้ายจริง ๆ <laughs> ค่ะ
<laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นตัวตัวตัวไอ้โครงการแช่แข็งนี่ห้าปีเนี่ยก็น่าจะมีส่วนช่วยตรงนี้
เออ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับคนที่ยังยังอยากจะทำกิจการต่อไปเนี่ยแต่ว่ามีความมีภาระมีเรื่องหนี้สินนะครับดอกเบี้ยเดินทุกวันอะไรแบบนี้นะครับเขาก็สามารถที่จะพักหนี้ตรงนี้ได้
อืม ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วมันก็คือโครงการพักหนี้นั่นแหละ
อืม
พักหนี้ห้าปี
ทั้งต้นทั้งดอก
นะครับ ทั้งต้นทั้งดอก
ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็มีทรัพย์สินเอาไปเป็นหลักประกันไว้กับธนาคาร
ค่ะ
นะครับมันชั่วคราวโดยมีสัญญาว่าพอครบห้าปีหรือว่าก่อนหน้านั้นก็ได้ถ้าแบบแข็งแรงแล้วเนี่ยกิจการเริ่มมีสภาพคล่องก็ไปซื้อคืนในราคาเข้าใจว่าต้องมีต้องมีกำหนดเงื่อนไขนะว่าไม่ไม่ไม่ใช่ในราคาที่ ที่เอากำไรกันอะไรแบบนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็คือรอ รอการคุยกันก่อน
อ่ารอรอเขาเขาเขาก็คงคุยคุยคุยกันไปพักหนึ่งแล้วมั้ง
สมาคมธนาคารกับแบงก์ชาติหารือกัน ค่ะ
นะครับแต่บางทีเรื่องพวกนี้มันก็เกี่ยว เกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานนะครับยกตัวอย่างอย่างเรื่องโครงการ
ค่ะ
พักหนี้เนี่ย ที่เมื่อกี้เราบอกมันก็ต้องมีการยกเว้นเรื่อง
อืม ค่ะ
ค่าธรรมเนียมการโอน
ค่ะ
ยกเว้นภาษีเงินได้อันนี้ก็ต้อง
อืม
ให้ กระทรวงการคลังให้สรรพากร
ค่ะ
โอเค
ถ้าอย่างนั้นก็คือถ้าต้องการจะช่วยอย่างจริงจังจริงใจเนี่ยนะคะ
นะครับ
ก็ไม่ต้องให้มันไปติดขัดอะไรในภาคภาคภาคราชการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ใช่ อ่าคือ <coughs> อันไหนระเบียบอะไรมันไอ้นั่นมันใช้ในสถานการณ์ปกติอ่ะอันนี้มันสถานการณ์ไม่ปกติ
อืม ค่ะ
มันก็ไม่ใช่ความผิดของเขานะครับ
จะได้ทันเวลา อืม
ก็ต้องยกเว้นให้เขานะครับ
เห็นไหมอย่างวัคซีนน่ะ อย.ยังไวได้เลยอะค่ะ <laughs> ใช่ไหมคะ
<laughs> อย ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่มันอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเร่งให้การช่วยเหลือนะคะ พวกบรรดากลุ่มผู้ประกอบการทั้งหลายเขาจะได้หายใจได้คล่องกันหน่อย
อ่า ครับ
นะคะ เอาละหมดเวลาค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาใหม่ช่วงของ Biz Live นะคะ พบกับคุณขุนทองอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้คุณขุนทอง ดิฉันรัติกรและทีมข่าว News One ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ